ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ ทีนกับเพื่อนนะคะ จะพามา ลองกินอาหารอิตาเลียนนะคะ ก็คือร้านนี้จะอยู่แถวนาจอมเทียนเพื่อนทีนหลาย ๆ คนแนะนำมาที่นี่นะคะ เรายังไม่เคยมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกันดูนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านแบ็คปาโก้ ร้านบักโก้นะคะ อยู่ตรงซอยเดียวกับ The Glass House นะเข้ามาตรงนั้นแล้วก็จะมีป้ายได้เลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าร้านนี้อาหารอิตาเลียนจะเด็ดแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็น ทางเข้านะคะ นี่ โว้ ไวน์เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น แอลกอฮอล์ เลย เยอะๆๆนู่นเลย ร้านนี้อยู่ติดหาดเลยนะคะ อยู่ข้างๆ The Glass House เลย เดี๋ยวเราจะไป เคาน์เตอร์ เราจะไปนั่งตรงหาดค่ะ เราจะไปนั่งข้างล่าง กันนะคะ อันนี้ก็เป็น ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่ง It's not hot ใช่ไหม นี่ค่ะวิวที่เราจะนั่งวันนี้ ดีงาม นี่ค่ะร้านบัคโก Masseria da Sergio. Yeah, we are at the Italian restaurant, so we should try something really Italian. เมนูมีเยอะมาก เราจะลองอะไรที่มันเป็น italian style แต่จริงๆมันก็อิตาเลียนหมดนั่นแหละ แต่ที่มันแบบ อิตาเลียนจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะก็จะเป็นอิตาเลียนพาสต้าก็เป็นพวกสปาเกตตี้อะไรพวกเนี้ยแล้วนี่ก็เป็น special pasta dishes มีเมนู sangria ด้วยนะคะ homemade sangria แต่ sangria มันไม่ใช่อิตาเลียนแท้นะ มันเป็นแบบ Spanish มากกว่า แต่เราจะกินไวน์นะคะ เขาก็ไม่เอาเมนูไวน์มาให้เรา อันนี้ก็เป็นเมนูไวน์นะคะ wine list ให้น้องเอามาให้ก็เอามาแค่อันเดียวนะคะ มาสองคนแต่เมนูก็เอามาอันเดียว อันนี้เป็นอิตาเลียนไวน์นะคะ จะเป็นเมืองที่ผลิตไวน์เขาก็จะแจ้งมา เรามาร้านอิตาเลียนแล้วเราก็จะดื่มไวน์อิตาเลียนนะคะ คือปกติร้านอาหารอิตาเลียนเกือบทุกร้านนะคะเขาก็จะมีขนมปังอย่างนี้มาให้เรากินแบบเหมือนรองท้องอ่ะก็คือฟรีนะคะ แล้วก็เรากินกับไอ้น้ำมันมะกอกอันนี้คืออร่อยมาก ดูสินั่งนี้แล้วก็วิวดีเหมือนกันนะคะ เนี่ยโอเคเลยแหละ เดี๋ยวพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ อันนี้เรามาก่อนเพื่อ ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินวันนี้ ขนมปังมาแบบอุ่นๆนะคะ เราก็ กินกับ น้ำมันมะกอก อร่อยเวอร์มาก อร่อยแล้วก็แบบ อุ่นๆอะไรเงี้ย อร่อยมาก จิ้มกับ olive oil นี่เป็น Greek salad นะคะเราสั่ง Greek salad สวยเลยนะเนี่ย presentation เขา ว้าว ชีสก้อนใหญ่มาก อันนี้เป็น risotto กุ้งนะคะ น่ากินก็คือ risotto ก็เป็นข้าวอิตาเลียนนั่นเอง เนี่ยนะคะ เราสั่งไวน์มาเป็นขวดเลยนะคะ น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าถ้าขายเป็นแก้วขายแก้วละ290ก็300แต่ขวดนี้ก็คือประมาณ1,400น่าจะได้กินเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นปลากระพงนะคะ น่ากินอยู่นะ คือแบบว่าอาหารมันมาไม่ได้แบบเยอะมาก มันก็กำลังดีอะ ก็คือดินสั่ง3อย่าง2คนมันกำลังดีนะคะ เพราะตะกี้เรากินขนมปังไปแล้ว นิดนึงก็เริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะชิม risotto กุ้งนะคะ กุ้งตัวเบ้อเริ่ม อร่อยนะ อร่อยไหม อร่อย กุ้งเด้งดึง อาหารอิตาเลียนก็จะเลี่ยนนะคะ กินกับไวน์ ชอบคู่กับไวน์ จะได้หายเลี่ยน <coughs> จะลองปลานะคะ ปลากระพง โอเค But I think the risotto is the best. ก็อร่อย <laughs>
Yeah, this is like really Italian
แต่ risotto อร่อยกว่า
Italian dish.
ใช่ risotto อร่อยกว่า แต่นี่ก็โอเคปลา สดดี
Yeah, I think yeah, here maybe like risotto pizza is the best. They say here pizza is very good.
ก็บอกว่าที่นี่ พิซซ่าอร่อยมาก พิซซ่ากับ risotto ที่เราสั่งมาตะกี้นะคะที่เป็นข้าวอิตาเลียนนะ แล้วก็พิซซ่า แต่วันนี้เราไม่ได้สั่งพิซซ่านะคะ เพราะมันจะเยอะเกินไง2คน So we try next time if we come with like more people.
Yeah, then we can order like pizza or two pizza.
เดี๋ยวรอมาหลายๆคนก่อน ค่อยลองพิซซ่า อันนี้2คนกินไม่หมดนะคะ เยอะเกิน แค่นี้ก็แบบเริ่มจุกแล้วเนี่ย salad เขามีอันนี้ อันนี้คือกินได้นะทุกคน เป็นแป้งครับ เหมือนเขาทำแบบเป็น salad น่าอร่อยมากแบบ risotto actually this one is pretty good อร่อย บรรยากาศชิลมากนะคะ ท้องฟ้าหน้าหนาวคือสวยมากทุกคน ชีวิตดีๆ เราเลือกได้นะคะ จริง Cheers โอเค ทินจะมาให้ดาวสำหรับตัวเองนะคะ <laughs> คนอื่นไม่รู้เนาะ เราสั่งมา 3 อย่างของทินที่ทินชอบที่สุดคือ risotto ที่เป็นข้าวอิตาเลียนแต่เพื่อนบอกว่าคือที่นี่มันเป็นอิตาเลียนเนาะไอ้ที่มันเขาทำได้ออกมาแบบอร่อยก็น่าจะเป็นพวกพิซซ่า แล้วก็พวกพาสต้าอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ risotto ที่เราสั่งไปตะกี้ของทินคืออร่อย salad อะไรพวกนี้ก็อร่อย แต่ว่าปลาเฉยๆมาก เดี๋ยวถามลิสุลิสุ Cheers. So what do you like the most?
I like most the risotto and wine.
Yes, of course. ไวน์สองคนนี้คอไวน์นะคะ <laughs> risotto อร่อยที่สุดสำหรับเราสองคนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้ามาเราจะลองมากินพิซซ่าแล้วก็พาสต้าดูนะคะ วันนี้ก็ใครอยากมาลองก็มาลองแต่ทีนี้ว่ามันก็น่าลองนะ อร่อยดี แล้วก็บรรยากาศคือดีมากนั่งแบบข้างๆทะเล อาหารไม่ได้แบบแพงมากอะราคาโอเคเลยแหละ ราคาสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลเลยแหละกับแบบร้านอาหารแบบนี้อะไรเงี้ย ใครมาพัทยามาลองกินดูนะคะ บ๊ายบาย